สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับนี่นะครับ เมื่อคืนนะครับ ก็คือตลาดหุ้นอเมริกาทำไมเมื่อคืนมันไม่ยอมลงแล้วก็เด้งขึ้นมานะครับ แม้ว่าจะมีข้อมูล Data ที่ไม่ดีออกมานะครับ คือ Data ที่ไม่ดีเนี่ยนะครับ ก็คือ ตัวผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยนะครับ มัน เด้งขึ้นมาเกินล้านคนอีกแล้ว มันเด้งขึ้นมาเกินล้านคนนะครับแต่ว่าพอมันออกมาไม่ดีเนี่ยมันกลายเป็นว่าไอ้กลุ่มหุ้นที่กลุ่มหุ้นเทคนะที่จะได้ประโยชน์จากการที่สถานการณ์เศรษฐกิจมันแย่เนี่ยหรือคนว่างงานมันเยอะขึ้นหรือการที่แต่ละคนจะได้รับเงินช่วยเหลือคือถ้า ยิ่งสถานการณ์ว่างงานเยอะใช่ป่ะมันก็มีความคาดหวังเรื่องของตัวแพ็กเกจอะแพ็กเกจในการที่จะให้ความช่วยเหลือจากรัฐบาล นะครับในการให้ในการให้ความช่วยเหลือแก่คนที่ได้รับผลกระทบโควิดเนี่ยนะฮะคือมันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้กลุ่มหุ้นที่ได้ประโยชน์จากการที่จะมีคนว่างงานเยอะวันเมื่อวานเลยมันขึ้นเลยขึ้นโดยเฉพาะพวกหุ้น tech อย่างเช่น Apple เอ่ยพวก Zoom เอ่ยพวกเอ่อ Netflix เอ่ยนะเมื่อวานขึ้นหมดเลยนะฮะหรืออีกในหนึ่งก็คือเขาไปมองว่าไอ้ jobless claim ที่มันเกิดขึ้นรายสัปดาห์เนี่ยมันยังมันก็ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะแหละแต่ในภาพโดยรวมแล้วอ่ะจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานแบบว่า คือยืดเยื้อพวกที่มันว่างงานมานานๆเนี่ยจำนวนมันกำลังสไลด์ลงมาเรื่อยๆตอนนี้เหลืออยู่เพียงแค่ประมาณ สิบสี่จุดแปด million นะครับ สิบสี่จุดแปด ล้านนะครับมันลดลงเรื่อยๆครับอันนี้เขาก็เลยมองว่าเฮ้ยไอ้ jobless claim ที่ออกมาเนี่ยมันก็เลยไม่ดูโหดมากดูธรรมดาอาจจะตกใจนิดหน่อยแต่ว่าภาพเรื่องของไอ้ตัว continue claim เนี่ยที่มันเคลมต่อเนื่องไม่ยอมคือยังว่างงานอยู่ยาวเลยเนี่ยมันกำลังลดลงนะฮะอันนี้ก็ภาพนี้ก็ผ่านไปนะครับเราจะเห็นได้ว่าเมื่อวานซูมก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ตัว Peloton ก็ปรับเพิ่มขึ้นตัว Netflix ก็ขึ้นนะเมื่อคืนนะครับเต็มที่เลยนะฮะพวกที่ได้ประโยชน์จากคนว่างงานเยอะๆนะครับถัดมาเนี่ยก็คือตัว NASDAQ ร้อยนะครับ NASDAQ ร้อยก็คือพวกหุ้นร้อยตัวเด่นๆใน NASDAQ เนี่ย เมื่อวานก็ทำ new high อีกแล้วนะฮะทำ new high อีกแล้วนำโดยใครนะฮะนำโดย Tesla นะครับ Tesla เมื่อวานก็จัดไปตั้งแต่แตกพาก็ขึ้นต่อเนื่องนะครับ ผมก็ขอโทษด้วยนะมีคนถามผมเหมือนกันนะว่าเฮ้ยเทสลาแตกพาแล้วลุยต่อดีไหมผมก็ไม่เอาอ่ะเพราะผมเห็นตัวอย่างจากหุ้นใหญ่ในบ้านเราตัวหนึ่งใช่ป่ะ หุ้นโรงไฟฟ้าพอแตกพาปุ๊บก็ขึ้นได้แป๊บเดียวหลังจากนั้นก็เตรียมตัวเช็คบิลนะฮะคือหมดประเด็นเล่นแล้วไงนะครับแต่เทสลามันก็ยังขึ้นได้ต่อนะครับวันนี้ผมขออภัยด้วยแล้วกันแต่ก็ย้ำว่าให้ผมไปซื้อเทสลาตอนนี้ผมก็ไม่เอานะ ผมว่า ผมว่ามันผมว่ามัน no one มัน no one got rich อ่ะก็คือมันไม่มีใครที่จะรวยได้จากการที่ไป buying stock ตอน record high หรอกนะครับ คือมันไม่มีใครรวยที่จะไปซื้อจากการรวย รวยจากการซื้อหุ้นตอนมัน new high อ่ะนะฮะเพราะฉะนั้น มันเทสลาก็ปล่อยๆมันไปเลยฮะ แต่ว่านอกจากเทสลาแล้วก็ใครขึ้นอีกอะ Amazon นะฮะ Google นะครับ บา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 อัน Netflix ก็ขึ้นนะครับ Apple ก็ขึ้นนะฮะ ขึ้นกันทั่วหน้าเลยนะ เป็นที่น่าสังเกตว่าใน NASDAQ ร้อยเมื่อวานเนี่ย คือตอนแรกอะบูมเบิร์กเขาก็พยายามจะบี้ขยี้ นะบูมเบิร์กเขาก็พยายามบี้ขยี้ว่าเฮ้ย NASDAQ ร้อยขึ้นมาเยอะแบบเนี้ยเป็นการขึ้นมาบนความอ่อนแอ เพราะว่ามันมีหุ้นที่เป็นบวกเนี่ยนะครับอยู่เพียงแค่ประมาณสัก สามสิบหก สามสิบเจ็ด หุ้นที่เหลืออีก หกสิบ กว่าหุ้นเนี่ยมันมันติดลบแอบนะฮะอันนี้คือเมื่อวานบูมเบิร์กเขารายงานตอนประมาณสักช่วงแรกๆของการซื้อขาย เขาบอกว่าเอ้ย NASDAQ มัน NASDAQ ร้อยมันบวกอีกแล้วมันเป็นการบวกไม่จริงอ่านะครับดูอ่อนแอ แต่พอสิ้นวันแล้วปรากฏว่าจำนวนหุ้นบวกเมื่อวานมันมีทั้งหมดประมาณหก ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม หุ้นนะครับจำนวนหุ้นลบใน NASDAQ ร้อยก็เหลือเพียงแค่ประมาณ สี่สิบเจ็ด นะครับ ก็แปลว่าภาพของการขึ้นใน NASDAQ ร้อยเมื่อวานเนี่ยยังดูเหมือนจะ strong อยู่นำโดย Tesla นะครับ ก็ยังไม่ได้เห็นกลิ่นความอ่อนแออะไรมากนัก แต่อย่างไรก็ตามนะฮะ นะครับ ตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เฮ้ย forward พี อี นะฮะ forward พี อี ของทั้งปีนี้อ่าปีนี้ ปีนี้คือเอ่อน่าจะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ next year นะฮะ next year เนี่ยคือปีหน้าเนี่ยนะฮะขออภัยสีขาวคือ next year สีฟ้าคือปัจจุบันเนี่ย forward พี อี ปีหน้ามัน ยี่สิบแปดจุดแปด อ่ะ พระเจ้าจอร์จนะฮะพระเจ้าจอร์จกล้วยทอดนะฮะ คือ forward พี อี หมายความว่าไปเอา earning ปีหน้า หลังจากที่มันฟื้นจากโควิดแล้วนะ มันมีการคาดการณ์ว่าจะฟื้นจากโควิดอ่ะ คิดดูสิฮะ คือมันบ้าไปแล้วอ่ะ ช่วงก่อนโควิดอ่ะยังเทรดกันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เท่าอ่ะ แต่ตอนเนี้ยหลังจากโควิดอ่ะนะฮะ คือ earning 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 ในปีหน้าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นก่อนโควิดหลังโควิดเนี่ยมันมันจะไม่หนีจากการถูกว่าในปีหน้านะครับ ลองนึกภาพดูนะครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วโควิดมันเป็นแค่แบบว่าชั่วครั้งชั่วคราว earning ปีหน้าไม่ว่าจะคาดการณ์ก่อนหรือหลังโควิดมันควรไม่ควรหนีกันมาก ดังนั้นไอ้ตัวเลขที่เกิดขึ้นเนี่ยโอ้โห ลองนึกภาพดิฮะ ก่อนโควิดอะ พี อี เขายังเล่นกันแค่ประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เท่า แต่ตอนนี้ปีหน้าเล่นกัน ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เท่าแล้วนะครับ คือบ้าไปแล้วนะครับ คือกลายเป็นว่ามองว่าเพราะเหตุโควิดตรงนี้มันเลยทำให้หุ้น tech เนี่ยเติบโตร้อนแรง นะฮะยิ่งกว่าอะไรดีอีกมันคือมันมันตรรกะมันไม่รู้เอาอะไรคิดนะผมมองนะ แต่ว่าอะไรเป็นเพราะว่าเงินมันท่วมด้วยแหละ สภาพคล่องมันท่วมจริงๆนะครับเงินก็ไม่รู้จะไปวางไว้ที่ตรงไหนก็อ่ะก็ไปวางไว้ที่ Tech Stock ด้วยเหตุผลบาบาบานะครับ แต่ว่ามาดูกันที่ พี อี ปีนี้ก็ไปที่ สามสี่ เท่าแล้วนะครับ มันก็กำลังจะเข้าสู่ภาวะฟองสบู่อย่างร้อนแรงนะครับ เมื่อตอน ดอท คอม นะครับ แม้ว่าโครงสร้างของบริษัทหลาย ๆ บริษัทในยุคนี้เนี่ยมันจะดีกว่าตอน ดอท คอม เพราะ ดอท คอม ช่วงนั้นเนี่ยมันจะกำเนิดพวกสตาร์ทอัพเยอะแต่ณปัจจุบันเนี่ยแต่ละบริษัทเนี่ยมันเป็นแบบว่าโอ้โห แข็งแกร่งมาก Apple ก็ใหญ่กว่าสมัยก่อนไม่รู้กี่เท่านะฮะ Amazon ก็ใหญ่กว่าสมัยก่อนไม่รู้กี่เท่านะครับคือความแข็งแกร่งมันแตกต่างกันนะครับแต่ก็นิวายที่เราจะไปเปรียบเทียบได้ว่า bubble มันกำลังมานะครับเพราะนั้นนี่คือความน่ากลัวที่กำลังรออยู่ไม่รู้วันไหนนะไม่รู้วันไหนวันดีคืนดีระเบิดก็อาจจะลงใช่ปะก็ไม่รู้ไงเพราะนั้นการลงทุนในแต่ละวันของเรามันเลยต้องแบบ <laughs> ระมัดระวังระมัดระวังนะครับดีที่สุดก็ ในระหว่างที่รอมันระเบิดเราก็อาจจะต้องมีหุ้นบ้างแต่ก็เลือกหยิบในหุ้นที่มัน valuation ยังไม่ได้โหดเหี้ยมมากนะครับจะเน้นไปที่เทคก็ได้นะครับไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ว่าเลือกเทคดีๆในอเมริกามันก็ยังมีหลายตัวที่เอานะยังพอที่เราเข้าไปแล้วเราจะยังจะหนีทันนะครับผมว่า Facebook ก็ยังพอพอหยวนหยวนยังเอาได้นะครับเอ่อ Amazon ก็ยังพอหยวนหยวนเอาได้นี่ก็ลงนี่ก็ลงนะฮะแต่ตลาดก็ยังขึ้นได้นี่มันไม่ใช่นะ เอ ดี Line ลงตลาดมันก็ลงอ่ะก็ผมไปนั่งเช็คแล้วแต่แต่ละครั้งคือมันสอดคล้องไปด้วยกันแต่มันมีครั้งนี้เนี่ยแหละที่มันคนละทางกันไปนั่งเช็คแล้วเป็นครั้งแรกในรอบเดือนนะครับที่ฉีกห่างกันชัดเจนแบบนี้นะฮะก็คือจำนวนบริษัทที่มันเริ่มปรับลดลงมันมีเยอะกว่าจำนวนบริษัทที่ปรับเพิ่มขึ้นแล้วก็ index ก็ขึ้นแบบว่าอีบริษัทที่ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยมันต้องมีอิทธิพลมากพอที่จะดึงทำให้ตลาดโดยรวมมันเป็นบวกใช่ป่ะแปลว่าอีบริษัทที่ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยแม่งต้องขึ้นเวอร์เกินไป อันตรายมากนะครับแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะมีเรื่องก็ได้แต่รอนะครับ นะครับอันนี้ยิ่งชัดนะฮะ เอ ดี Line ใน NASDAQ เห็นอะไรวะเนี่ยสีเหลืองนะฮะอันนี้ NASDAQ เมื่อวานมันทำ new high ถูกไหมเนี่ย NASDAQ นะฮะ เอ ดี Line โดยรวมแล้วอ่ะมันหักหัวลงครับแล้วเราจะไปสังเกตนะว่าที่ผ่านมาเนี่ย เอ ดี Line กับ NASDAQ อ่ะมันก็ไปทางเดียวกันนั่นแหละมันไม่เคยขัดแย้งกันหรอกนะ NASDAQ ลง เอ ดี Line ก็ลงปกติไม่ค่อยได้ขัดแย้งนะครับมีอันนี้เนี่ยแหละขัดแย้งนะฮะหรือถ้าจะมีกึ่งกึ่งขัดแย้งก็คือลงก่อนแล้วก่อนที่เอ่อ NASDAQ จะลงตามเนี่ยก็คือช่วงต้นมิถุนายนนะครับก็มีครั้งหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้มันชัดเจนมาก นะครับร้อยวันพันปีเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับชัดมากขนาดนี้คือ เอ ดี Line หักหัวแล้วก็ NASDAQ ยังทะยานขึ้นแบบนี้ยิ่งน่ากลัวนะครับนั่นหมายความว่าจำนวนบริษัทที่มันขึ้นเนี่ยซึ่งมันมีน้อยกว่าจำนวนบริษัทที่ลงอ่ะมันขึ้นเวอร์เกินไปมันขึ้นเวอร์มากไม่งั้นมันจะไม่ดึงให้ดัชนีโดยรวมขึ้นได้หรอกนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นสัญญาณหนึ่งนะครับในมองว่าตลาดหุ้นไทยจะลงมาแล้วนะครับ จะลงมาแล้วแล้วเป็นโอกาสที่จะลงทุนในระยะยาวนะครับก็เคาะมาได้ที่ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เก้า สอง นะครับกองทุนส่วนบุคคล Merchant Partner กำลังรอท่านอยู่นะครับกับโอกาสนี้หลังจากที่ผมสองเดือนที่ผ่านมาผมบอกแล้วว่าผมรอวันนี้มานานแล้วนะฮะรอให้ตลาดมันคว่ำนะฮะสองเดือนนะครับในที่สุดมันก็มาแล้วนะครับถ้าใครเชื่อว่าโอกาสนี้มันจะเป็นโอกาสแบบเดียวกับผมก็เคาะเข้ามานะครับศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เก้า สองนะครับเช่นเดียวกับการลงทุนในตลาดหุ้นจีนใครอยากสนใจซื้อกองทุนรวมก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วันจันทร์หน้าสวัสดีครับ